ครับกราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์นรันพบอุดแน่นเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ อยู่สังกัดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ก็จะมานำเสนอเพื่อของงบประมาณสนับสนุนเกี่ยวกับการเพิ่มศักยภาพธุรกิจชุมชนประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นชื่อโครงการก็คือไหมกรองอากาศนะครับ ตัวของกลุ่มเป้าหมายนะครับในการทำโครงการนี้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่ที่ตำบลโยนกบ้านสันธาตุหมู่ 4 แล้วก็บ้านสันธาตุใหม่พัฒนาหมู่ 9 อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ โอกาสนะครับที่ทางเราได้เล็งเห็นนะครับ ก็คือว่า เราเห็นว่าในกลุ่มเนี่ยนะครับมีการทำเป็นการรวมกลุ่มทอผ้าไหมอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเศษผ้าไหมที่เหลือจากการทอผ้าไหมด้วยนะครับ ส่วนของสถานการณ์ปัญหานะครับ ทางผู้วิจัยได้ลงพื้นที่นะครับปรากฏว่าพบปัญหาก็คือว่า ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รายได้ของเกษตรกรในกลุ่มเนี่ยนะครับลดหายไปถึง 50% นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับมีรายได้ลดลงเกษตรกรเองเนี่ยนะครับจึงมีการ ขายรังไหมดิบให้กับพ่อค้าคนกลางเพิ่มเติมเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับ ประกอบกับการทอผ้าไหมเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ อีกทั้งในสถานการณ์ ฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็หนักมากขึ้นนะครับ ทางกลุ่มเล็งเห็นถึงว่ามันจะมีรังไหมที่ พ่อค้าคนกลางเขาไม่รับซื้อเพราะว่าตกเกรดหรือว่าไม่ได้คุณภาพตามที่พ่อค้าคนกลางเขาต้องการนะครับรังไหมตรงนี้เกษตรกรก็จะเอาทิ้งนะครับ แล้วก็เราก็เล็งเห็นว่าเราอาจจะนำรังไหมที่ เหลือจากการขายให้กับพ่อค้าคนกลางเนี่ยนะครับ มาแปรรูปเป็นเครื่องกรองอากาศนะครับ แล้วก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ยั่งยืนมากขึ้นด้วยนะครับ กิจกรรมที่เราจะทำนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกเราก็จะไปให้ความรู้กับกลุ่มเกษตรกรในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มาจากรังไหมนะครับ กิจกรรมที่3นะครับ เราก็จะไปพัฒนาตัวรังไหมที่ตกเกรดที่ขายให้กับพ่อค้าคนกลางไม่ได้นะครับ ให้กลายเป็นเครื่องกรองอากาศนะเป็นแผ่นกรองอากาศนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ 4 ก็คืออยากจะพัฒนาไปถึงเป็นเครื่องกรองอากาศที่สามารถกรองอากาศ PM 2.5 ได้นะครับ เป็นตัวต้นแบบแล้วก็จะเอาไปสู่ตลาดด้วยนะครับ ส่วนภาพความสำเร็จที่ทางกลุ่มเราอยากเห็นนะครับ ก็คือ กลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เอารังไหมที่ไม่ผ่านคุณภาพมาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็สร้างรายได้ให้อาชีพสร้างรายได้ให้กลุ่มอาชีพมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเองนะครับ เป้าหมายที่ทางผู้วิจัยนะครับ อยากจะทำให้สำเร็จนะครับ ข้อแรกนะครับ อยากให้กลุ่มอาชีพผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ 2ครับมีการใช้ประโยชน์จากรังไหมที่ไม่ผ่านคุณภาพ 3ครับสามารถผลิตแผ่นกรองอากาศและเครื่องกรองอากาศจากใยไหมได้ 4ครับกลุ่มอาชีพ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องของห่วงโซ่อุปทานในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่เราจะพัฒนานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ปีที่ 1 2 3 นะครับ ปีที่ 1 เราจะเน้นการพัฒนาเรื่องของการต้นน้ำนะครับ โดยการเอาวิทยากรไปให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกใบหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ รวมไปถึงการแปรรูปรังไหมเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ส่วนกิจกรรมที่2ครับเป็นกิจกรรมของกลางน้ำในปีที่2นะครับ เราก็จะเอาไหมที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ หรือว่าไหมที่ตกเกรดมาทำเป็นแผ่นกรองอากาศนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไหมที่เป็นแผ่นกรองอากาศมาพัฒนาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของเครื่องกรองอากาศนะครับ แล้วก็เรื่องของหน้ากากกันฝุ่น PM 2.5 นะครับ ส่วนปีที่3นะครับ พอเราได้มี Product หรือว่ามีสินค้าออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะไปประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สร้างช่องทางการขายหรือช่องทางการตลาด ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับว่าจะเป็นทั้งออนไลน์และออฟไลน์ต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็จะจัดทำคู่มือครับ เพื่อที่ให้เกษตรกรตามพื้นที่ต่างๆ ที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมสนใจอยากจะทำกรองอากาศบ้างนะครับ สามารถดูจากคู่มือตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการเผยแพร่ว่ากลุ่มของเรามีการทำกรองอากาศนะครับฝุ่น PM 2.5 ได้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังช่องทางต่างๆนะครับ ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับโครงการไหมกรองอากาศก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ